ความเชื่อคือกุญแจสู่ความสุขและความทุกข์ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ขณะที่จิตแพทย์แอรอนแบ็กกำลังให้คำปรึกษาคนไข้ จู่ๆเขาก็นึกขึ้นได้ว่าปัญหาของคนไข้เหล่านี้ เกิดจากความเชื่อของพวกเขา ก่อนที่จะรู้สึกถึงความกังวล มีบางอย่างผุดขึ้นในใจพวกเขาอย่างรวดเร็ว โดยอาจเป็น ดอกเตอร์เบคคิดว่าฉันไร้ความสามารถ หรือการบำบัดแบบนี้ไม่ได้ผลหรอก ฉันไม่มีวันรู้สึกดีขึ้น ความเชื่อประเภทนี้ไม่เพียงก่อให้เกิดความรู้สึกในแง่ลบกับการบำบัด แต่ยังรวมถึงชีวิตของพวกเขาด้วย ผู้คนมักไม่ตระหนักถึงความเชื่อเหล่านี้ อย่างไรก็ตาม แบ็คพบว่าเขาสามารถสอนให้คนไข้ใส่ใจและรับฟังมันได้ ต่อมาเบคก็ค้นพบว่าเขาสามารถสอนให้คนไข้รับมือและเปลี่ยนแปลงมันได้ด้วย นี่คือต้นกำเนิดของการบำบัดด้วยการปรับเปลี่ยนความคิด ซึ่งเป็นหนึ่งในวิธีที่ได้ผลที่สุด เท่าที่เคยมีมา ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ ทุกคนล้วนนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองตลอดเวลา โดยจะวิเคราะห์ความหมายของมัน และสิ่งที่ควรทำต่อไป พูดง่ายๆก็คือ สมองของเราเฝ้าจับตามอง และตีความสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา นั้นทำให้เรายังคงเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง แต่บางครั้งสมองก็อาจตีความหมายผิดพลาดได้ บางคนตีความสิ่งที่เกิดขึ้นไปในทางที่สุดโต่งเกินไป ส่งผลให้พวกเขาตอบสนองต่อเหตุการณ์เหล่านี้ ด้วยความกังวล ความหดหู่ หรือความโกรธในแบบที่มากเกินไป หรือไม่ก็สนองด้วยความรู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น